โรงเรียนแย้มจาดวิชานุสรณ์ยินดีต้อนรับทุกท่าน ปรัชญา พัฒนาคนให้ถูกต้องสอดคล้องกับชีวิต สร้างความคิดอยากเรียนรู้ คำขวัญ เรียนดี กีฬาเด่น เน้นวินัย ใฝ่คุณธรรม เอกลักษณ์ รักการอ่าน อัตลักษณ์ ร่าเริง แจ่มใส ไหว้สวย วิสัยทัศน์ พัฒนาเด็กเต็มศักยภาพ พัฒนาครูเป็นมืออาชีพ พัฒนาการบริหารเพื่อรับประกันคุณภาพนักเรียน พันธกิจ 1. พัฒนาการเรียนการสอนเพื่อให้ผู้เรียนได้มาตรฐานการศึกษา ทั้งด้านความรู้และคุณธรรม 2. พัฒนาครูผู้สอนให้มีความรู้ความสามารถในการจัดการเรียนการสอน 3. พัฒนาระบบสารสนเทศ เทคโนโลยี เพื่อการจัดการศึกษา นำไปสู่การประกันคุณภาพการศึกษาที่ได้มาตรฐาน
คณะผู้บริหาร นายบรรเจิด ท้าวแพทย์ ผู้อำนวยการสถานศึกษา นางสาวสุมาลี เรืองพุทธ รองผู้อำนวยการสถานศึกษา ฝ่ายบริหารงานทั่วไป นางวิไลวรรณ เทียนประนมกร รองผู้อำนวยการสถานศึกษา ฝ่ายบริหารงานบุคคล นางกรรณิกา อาจองค์ รองผู้อำนวยการสถานศึกษา ฝ่ายบริหารงานงบประมาณ นางสาวสุพรรณวสา โสภาพรม รองผู้อำนวยการสถานศึกษา ฝ่ายบริหารงานวิชาการ คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานโรงเรียนแย้มจาดวิชชานุสรณ์ 1. นายรัฐิวรรณ รุ่งธีรกุล ผู้ทรงคุณวุฒิ
ประธานคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน
2. นายมนตรี หวังทอง ผู้ทรงคุณวุฒิ 3. นางสวรรค์สวาท แน่นหนา ผู้ทรงคุณวุฒิ 4. นางรัชนีพร เสนาชู ผู้ทรงคุณวุฒิ 5. นางนันทวรรณ ยืนยง ผู้ทรงคุณวุฒิ 6. นางจินตนา รุ่งแจ้ง ผู้ทรงคุณวุฒิ 7. นายเดชาธร คงคนนท์ ผู้ทรงคุณวุฒิ 8. นางสาวประภาพร นิติธรรมวุฒิ ผู้ทรงคุณวุฒิ 9. นางสาวอุมารัตน์ บุญเกิด ผู้แทนครู 10. นายสมพงษ์ อ่อนเกตพล ผู้แทนชุมชน 11. นายวัชรพงษ์ ชัยเดช ผู้แทนผู้ปกครอง 12. นางสาวดวงฤทัย โคมน้อย ผู้แทนศิษย์เก่า 13. นางสาวสุดารัตน์ ทองอุ่น ผู้แทนกรุงเทพมหานคร 14. พระครูสมุปัณณพัฒน์ อาภากโร กรรมการผู้แทนพระภิกษุสงฆ์ 15. นายบรรเจิด ท้าวแพทย์ กรรมการและเลขานุการ คณะกรรมการผู้ปกครองเครือข่ายโรงเรียนแย้มจาดวิชานุสรณ์ 1. นางสาวไมตรี ภูสิงห์ ประธานกรรมการ 2. นางสาวสุจาริณี จันละบุตร รองประธานกรรมการคนที่ 1 3. นางสาววรรณิภา เกตสิทธิ์ รองประธานกรรมการคนที่ 2 4. นายสุรเชษฐ์ นินสำริด ประชาสัมพันธ์ 5. นางสาวปลายฟ้า ศิลากร ผู้ช่วยประชาสัมพันธ์ 6. นางสาวจุฑาทิพย์ แย้มดี นายทะเบียน 7. นางสาวกัญญาพัฒน์ แสงใส ปฏิคม 8. นางนุภาพ ศรีชนะ กรรมการ 9. นายสิริวัฒน์ ศรีสังงาม กรรมการ 10. นางสาวภู ชนะประโคน กรรมการ 11. นางสาวอัญชลี แสงสี ผู้ช่วยเลขานุการ 12. นางสาวสิริการ ยืนยง เลขานุการ โรงเรียนแย้มจาดวิชานุสรณ์มีขนาดเนื้อที่ 11 ไร่ 3 งาน 99 ตารางวา ข้อมูลสถานศึกษา โรงเรียนแย้มจาดวิชานุสรณ์ เลขที่ 39/359 ซอยนวมินทร์ 163 ถนนนวมินทร์ แขวงนวลจันทร์ เขตบึงกุ่ม กรุงเทพมหานคร เปิดสอนในระดับชั้นอนุบาล 1 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 จำนวนนักเรียน 1,615 คน ผู้บริหาร 5 คน ครู 76 คน เจ้าพนักงานธุรการปฏิบัติงาน 1 คน พี่เลี้ยง 6 คน พนักงานสถานที่ 5 คน พนักงานสวนสาธารณะ 1 คน การจัดห้องเรียน ระดับชั้นอนุบาล ระดับชั้นอนุบาล 1 จำนวนนักเรียน ชาย 12 คน หญิง 13 คน รวม 25 คน การจัดห้องเรียน 1 ห้องเรียน ระดับชั้นอนุบาล 2 จำนวนนักเรียน ชาย 33 คน หญิง 37 คน รวม 70 คน การจัดห้องเรียน 3 ห้องเรียน ระดับชั้นอนุบาล 3 จำนวนนักเรียน ชาย 49 คน หญิง 42 คน รวม 91 คน การจัดห้องเรียน 3 ห้องเรียน ระดับชั้นประถมศึกษา ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 จำนวนนักเรียน ชาย 84 คน หญิง 80 คน รวม 164 คน การจัดห้องเรียน 6 ห้องเรียน ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 จำนวนนักเรียน ชาย 85 คน หญิง 78 คน รวม 163 คน การจัดห้องเรียน 6 ห้องเรียน ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 จำนวนนักเรียน ชาย 87 คน หญิง 77 คน รวม 164 คน การจัดห้องเรียน 6 ห้องเรียน ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 จำนวนนักเรียน ชาย 110 คน หญิง 82 คน รวม 192 คน การจัดห้องเรียน 6 ห้องเรียน ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 จำนวนนักเรียน ชาย 107 คน หญิง 106 คน รวม 213 คน การจัดห้องเรียน 6 ห้องเรียน ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 จำนวนนักเรียน ชาย 101 คน หญิง 105 คน รวม 206 คน จำนวนห้องเรียน 6 ห้องเรียน ระดับชั้นมัธยมศึกษา ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 จำนวนนักเรียน ชาย 62 คน หญิง 42 คน รวม 104 คน การจัดห้องเรียน 3 ห้องเรียน ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 จำนวนนักเรียน ชาย 58 คน หญิง 45 คน รวม 103 คน การจัดห้องเรียน 3 ห้องเรียน ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 จำนวนนักเรียน ชาย 60 คน หญิง 60 คน รวม 120 คน การจัดห้องเรียน 4 ห้องเรียน ข้อมูลอาคารสถานที่ อาคารเรียนหลังที่ 1 เป็นตึก 3 ชั้น โครงสร้าง 12 ห้องเรียน อาคารเรียนหลังที่ 2 เป็นตึก 3 ชั้น โครงสร้าง 12 ห้องเรียน อาคารเรียนหลังที่ 3 เป็นตึก 3 ชั้น โครงสร้าง 9 ห้องเรียน อาคารเรียนหลังที่ 4 เป็นตึกขนาด 4 ชั้น โครงสร้าง 16 ห้องเรียน อาคารเรียนหลังที่ 5 เป็นตึกขนาด 5 ชั้น โครงสร้าง 20 ห้องเรียน อาคารเรียนหลังที่ 6 เป็นตึกขนาด 5 ชั้น โครงสร้าง 15 ห้อง อาคารเรียนหลังที่ 7 เป็นตึกขนาด 5 ชั้น โครงสร้าง 15 ห้อง อาคารเรียนหลังที่ 8 เป็นตึกขนาด 5 ชั้น แบบสนส385 โครงสร้าง 15 ห้อง รวมทั้งสิ้น 8 อาคาร แผนผังโรงเรียน
การจัดการเรียนการสอน ระดับชั้นอนุบาล ระดับชั้นประถมศึกษา ระดับชั้นมัธยมศึกษา การจัดกิจกรรมในโรงเรียน กิจกรรมวันเด็ก กิจกรรมวันคริสต์มาสและ English Camp กิจกรรมกีฬาสีประดู่เกมครั้งที่ 13 กิจกรรมสัปดาห์ห้องสมุด กิจกรรมขนมอบ กิจกรรมท่องโลกกว้าง ผลงานที่ภาคภูมิใจ ผลงานที่ภาคภูมิใจ ระดับช้างน้อยเกมส์ครั้งที่ 35 1. รางวัลชนะเลิศเหรียญทอง บาสเกตบอลหญิง 5 คน รุ่น 12 ปี 2. รางวัลชนะเลิศเหรียญทอง สตรีทบาสเกตบอล หญิง 3x3 รุ่น 12 ปี 3. รางวัลชนะเลิศเหรียญทอง สตรีทบาสเกตบอล ชาย 3x3 รุ่น 12 ปี 4. รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 เหรียญทองแดง บาสเกตบอลชาย 5 คน รุ่น 12 ปี 5. รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 1 เหรียญเงิน บาสเกตบอลชาย 5 คน รุ่น 10 ปี 6. นักกีฬาบาสเกตบอลหญิงยอดเยี่ยม เด็กหญิงพรณภาสิริเวช ป.5/3 7. เหรียญทองแดงกีฬาวูดบอลประเภทนับจำนวนประตู รุ่นอายุไม่เกิน 18 ปี เด็กชายเจริญทรัพย์คุณพระช่วย ป.5/4 และเด็กชายสุภกรวงศาลี ม.3/2 8. เหรียญทองแดงกีฬาวูดบอล ประเภทนับจำนวนประตู รุ่นอายุไม่เกิน 12 ปี เด็กชายเจริญทรัพย์คุณพระช่วย ป.5/4 9. เหรียญทองแดงมวยสากลสมัครเล่น รุ่นน้ำหนักไม่เกิน 38 กิโลกรัม เด็กชายชนทีแสงทอง ป.6/6 10. เหรียญเงินมวยไทยสากลสมัครเล่น รุ่นน้ำหนักไม่เกิน 36 กิโลกรัม เด็กชายณัฐพลมีรอด ป.6/2 11. เหรียญทองวิ่ง 8x50 เมตร เด็กชายภกร สัพพอาสา ป.2/5 12. รางวัลถ้วยรวม 8 ปีชาย เด็กชายปกรณ์ สัพพอาสา ป.2/5 13. เหรียญเงินวิ่ง 8x50 เมตร เด็กชายปรานนท์สีเขียวพงศ์ ป.3/3 14. เหรียญเงินวิ่ง 8x50 เมตร เด็กชายชิษณุพงษ์คำหงสา ป.4/4 เด็กชายสุทธินันท์รักคุ้ม ป.4/5 เด็กชายธนเดชนุชนุ่ม ป.4/5 เด็กชายรัตนพงษ์คำแพง ป.4/6 เด็กชายเพชรคุณกองทอง ป.4/6 เด็กชายปัณวัฒน์ภูมิใส ป.6/2 15. เหรียญเงินวิ่ง 5x80 เมตร เด็กชายชิษณุพงษ์คำหงสา ป.4/4 เด็กชายสุทธินันท์รักคุ้ม ป.4/5 เด็กชายรัตนพงษ์ค่าแพง ป.4/6 และเด็กชายปัณวัฒน์ภูมิใส ป.6/2 16. เหรียญทองแดงวิ่ง 4x100 เมตร เด็กชายเพชรคุณกองทอง ป.6/2 เด็กชายปัณวัฒน์ภูมิใส ป.6/2 17. เหรียญทองวิ่ง 5x80 เด็กชายวิชยุทธเพชรขาว ป.2/5 18. เหรียญทองวิ่ง 8x50 เด็กชายวิชยุทธเพชรขาว ป.2/5 19. รางวัลถ้วยรวม 8 ปีชาย เด็กชายวิชยุทธเพชรขาว ป.2/5 20. รางวัลเหรียญทองมวยไทยสากลสมัครเล่น รุ่นน้ำหนักไม่เกิน 28 กิโลกรัม เด็กชายเจริญชัยไสยรส ป.5/3 21. รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 การแข่งขันกีฬายุวชน เยาวชน ประชาชนและอาวุโสกรุงเทพมหานคร ประเภทภูมิเซ่ รุ่นอายุ 11-12 ปี 22. เหรียญทองมวยไทยสากลสมัครเล่น รุ่นน้ำหนักไม่เกิน 28 กิโลกรัม 23 รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 การแข่งขันกีฬายุวชน เยาวชน ประชาชน และอาวุโสกรุงเทพมหานคร ประเภทภูมิเซ่ รุ่นอายุ 11-12 ปี 24 รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 การแข่งขันเทควันโดครั้งที่ 15 เกษตรศาสตร์เทควันโดแชมเปี้ยนชิพ 2024 ประเภทภูมิเซ่ Individual Yellow 25 รางวัลชนะเลิศ การแข่งขันเทควันโด กีฬานักเรียนชิงถ้วยผู้บัญชาการทหารอากาศ ประเภทเทควันโด ประจำปี 2567 ประเภทคิวรุจิ รุ่นอายุ 11-12 ปี รางวัลทุนส่งเสริมนักเรียนที่เรียนดีประเภทก เด็กชายกฤตินัยจันทร์บำรุง และเด็กหญิงพีรดาเหล็กเพชร รางวัลเด็กและเยาวชนดีเด่นประจำปีพุทธศักราช 2567 เด็กชายณัฐดนัยอยู่ยงสิทธิ์ เด็กชายปวีปานจันทร์ เด็กชายธนดลเจนเชี่ยวชาญ เด็กชายเจษฎากรเครือธรรม เด็กหญิงปาริฉัตรอาจวาที เด็กหญิงนิชาอ่อนบุรี เด็กชายชยนัทจันทศรี รางวัลเกียรติบัตรส่งเสริมสนับสนุนกิจกรรมเยาวชนที่มีความประพฤติดี เรียนดี และบำเพ็ญประโยชน์ต่อสังคม มอบให้แก่โรงเรียนแย้มจาดวิชานุสรณ์จากสมาคมคนของแผ่นดิน ร่วมกับกลุ่มสถานศึกษาเครือไทเทคอีกเช่นกัน ต่อมารางวัลดีเด่นการประกวดสวดมนต์ทำนองสรพัญญะ เด็กหญิงดิษฐิดาปลีทุ่ง ป.6/1 เด็กหญิงอมรการ จิวสุวรรณ ป.5/4 เด็กหญิงสิริลักษณ์แก้วเคน ป.5/5 เด็กหญิงปพิชยาที่รัก ป.5/1 เด็กหญิงภวินราพึ่งไพศาล ป.5/5 จากวัดพระรามเก้ากาญจนาภิเษก รองชนะเลิศอันดับหนึ่งการประกวดร้องเพลง พระราชนิพนธ์พร้อมจินตลีลา รางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งการแข่งขันทักษะวิชาการ นักเรียนสังกัดกรุงเทพมหานคร กลุ่มทักษะทางคอมพิวเตอร์ เด็กชายปวีปานจันทร์ ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ